Uh, if you know what is the energy something you want, and if you can adjust your energy accordingly with the energy that you want,
It's your yours. That is your
everything will be uh, will be real.
yours any
Okay, you will be real.
อืม
And this is not philosophy.
อืม
อะไรก็ตามที่เราอยากจะเป็น
อืม
มันก็คือพลังงาน เช่นขณะนี้เรามีเบาหวาน
อืม
ถ้าเรารู้ว่าคลื่นของคนที่ไม่เป็นเบาหวานเป็นเท่าไหร่ก็ปรับคลื่นของเราให้ตรงกับคลื่นของเป็นเบาหวาน
อืม
ของไอ้ของคนที่ไม่เป็น เช่นผมเป็นเบาหวาน
อืม
ผมรู้ว่าคลื่นที่เป็นเบาหวานมันอยู่เท่าไหร่
ก็ก็อย่าเป็น
คลื่นที่มันไม่เป็นเป็นเท่าไหร่ ผมก็เอาคลื่นของผมตอนที่อายุสิบปีที่ไม่เป็นเบาหวาน ส่งไปถอดรหัสคลื่นออกมาที่มอสโกแล้วก็ส่งมา
เหมือน
แล้วผมก็ปรับคลื่นนี้ใส่เข้าไปนะครับแล้วเบาหวานผมก็หาย
อื ม
ซึ่งอันนี้ไม่ใช่เรื่องความเชื่อไม่ใช่เรื่องปรัชญา
เป็นฟิสิกส์
เป็นวิชาฟิสิกส์ครับ
อย่างนี้อยากถูกรางวัลที่หนึ่งก็ปรับคืนให้เป็นรางวัลที่หนึ่ง
Yes
แล้วก็จะถูกรางวัลที่หนึ่ง
ซึ่ง ซึ่งคลื่นคลื่นของโลกอะไร อยากจะเปลี่ยน ดี เอ็น เอ อยากจะเปลี่ยนความคิด อยากจะเปลี่ยนความเศร้าเป็นความสุข คลื่นเหล่านี้
เขา
วิทยาศาสตร์ค้นพบหมดแล้ว
ไม่แปลคือคือแปลว่า material ที่คือตัววัตถุที่อยู่ในคนเนี่ยไม่ว่าจะรูปร่างหน้าตาไงเนี่ยมันก็อยู่ในรูปของคลื่นนี้ทั้งหมดถูกไหมครับ
ถูกต้องครับ ถูกต้องครับ คือหมายว่า
อืม
ถ้าเราแบ่งร่างกายของเราออกไปย่อยๆ
อืม
เป็นอวัยวะ เป็นระบบแล้วเล็กที่สุดของ
อืม อืม
อวัยวะที่เป็น material ของเราคืออะตอม
อืมอืม
ถ้าเล็กกว่าอะตอมคือ sub อะตอม
อืมเป็นไฟฟ้า
เล็กกว่า sub อะตอมคือ energy
energy
เพราะทุกอย่างเราคือประกอบด้วยคลื่นพลังงานทั้งหมด เราเป็นพลังงานที่เดินได้เพราะเราหลอกตัวเองว่าโอ้คลื่นพลังงานหยาบๆมันคือร่างกายเรา ถ้าเราติดกับตรงนั้นเราก็เสร็จนะครับ
อืม
อันนี้ก็
ขอถามขอถามอาจารย์นิดหนึ่งครับไอ้ไอ้ไอ้ตัวพลังงานเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องเป็นคลื่นไฟฟ้าใช่ไหมเป็นอะไรก็ได้ที่มีพลังใช่ไหม
เราเรียกว่าพลังชีวิต
เป็นเป็น vital force
เป็นคลื่นพลังชีวิตแต่มันอยู่ในรูปของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้านะครับ
เป็นไว เป็นคลื่นไฟฟ้า
แต่ว่าเป็นคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าที่จิตของมนุษย์เป็นผู้สร้าง ไม่ใช่ไม่ใช่เครื่องจักรเป็นคนสร้าง
อ่าฮะ จริงๆแล้วมันก็มีพลังนิดเดียวนะแต่มันมีความเฉพาะของความถี่
คืออย่างนี้ครับ เครื่องมือทั้งหมดที่ที่เราวิทยาศาสตร์พัฒนาขึ้นมาเหล่านี้
อืม
เราเรียกว่า dead energy
อืม
ช่วยได้บ้าง
อืมอืม
แต่ถ้าไม่มีความเชื่อไม่มีศรัทธา เครื่องเหล่านี้ไม่ทำงาน
ก็ไม่มีความหมายอะไร
แต่ถ้ามีความเชื่อมีศรัทธา
อืม
จิตของเรามันจะดึงเอาคลื่น
มันจะขยาย
เอาเอาเอาคลื่นเหล่านั้นเข้าไปสู่ระบบประสาทแล้วมันเปลี่ยนร่างกายของเราเอง นั่นคือความหมายที่แท้จริง
ก็เหมือนก็เหมือนเราหมุนวิทยุเราตรงคลื่นปุ๊บมันจะดังมากเลยอย่างนี้ใช่ไหม
ถูกต้องเลยครับ
อืม
ถูกต้องครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
แต่ถ้าถ้าหมุนยังไงไม่เจอก็ไม่ไม่ดัง
แต่ไม่ได้ไม่ได้แปลว่าเครื่องมือเหล่านี้ไม่ช่วยนะ เช่นถือว่าโอ้โหเราอยากจะออกกำลังกายแล้วก็ อายุปูนนี้อย่างผมเนี่ยอายุปูนนี้แหละหกสิบเก้า นะของผมหกสิบเก้าซึ่งพอไปวัดคลื่นพลังไอ้วัดวัดอายุชีวภาพผมผมจะได้ห้าสิบสาม
อืม
เพราะฉะนั้นผมก็จะเป็นอายุเกิดของเราอะหกสิบเก้าแต่ว่าอายุที่จริงเมื่อก่อนเนี่ย
ร่างกายเป็นหนุ่มกว่า
ก่อนโควิดผมอายุสี่สิบ อายุร่างกายนะเมื่อผมอายุหกสิบ แต่ว่าหลังจากเป็นโควิดเราต้องไปบรรยายต่างประเทศถูกบังคับให้ฉีดวัคซีน
อืม
วัคซีนสองเข็มทำให้อายุชีวภาพของผมแก่ขึ้นสิบสามปี
อืม
งานอาจารย์ต้องโค้ด
ผลจากการฉีดวัคซีนโดยตรง
ต้องโค้ดข้อมูลเลย
ล้มเพราะว่าพลังอ่อน
อืม
วิธีการชาร์จพลังงานมีสามวิธี วิธีที่หนึ่ง นอนให้หลับและหลับให้ลึก
อืม
นี่คือวิธีที่หนึ่งเป็นวิธีคลาสสิกธรรมชาติให้มาอยู่แล้วแต่คนตอนเด็กๆนอนหลับหลับลึกนะครับแต่ว่าพอเริ่มเรียนหนังสือเริ่มมีงานทำเริ่มมีเป้าหมายของบริษัทเริ่มมีเคพีไอมาวัดการทำงานไม่มีใครนอนพอ
อืม เริ่มนอนไม่หลับแล้ว
ไม่มีใครที่นอนพอต้องมาใช้วิธีที่สองวิธีที่สองคือ meditation การทำสมาธิ แต่สมาธิที่ผมใช้อยู่ก็คือสมาธิแบบราชโยคะซึ่งเดี๋ยวเราจะทำกันยี่สิบนาทีก่อนที่จะไปนอนวันนี้นะครับ ส่วน วิธีที่สามคงไม่ได้พูดในวันนี้คือ ผมสร้างเครื่องมือขึ้นมา เพื่อที่จะ ดึงเอาพลัง ชีวิตนั้นเข้าไปในระบบประสาทของเราและแปลงเป็น ระบบพลังงานในร่างกายของเราเลยนะครับอันนี้ทำให้เฉพาะคนที่ผ่านการอบรมแล้วแล้วก็มีปัญหา
ยุดไลฟ์ชีวาชีโน
รักษาด้วยแผนปัจจุบันยังไงก็ไม่หายผมก็จะผลิตอันนี้ขึ้นมาผมเชื่อว่าผมเป็นเจ้าเดียวในโลกแต่ไม่ได้ทำเพื่อ เพื่อเป็นการค้านะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยใครจำเป็นก็สั่งก็ทำให้คนละเครื่องทีละเครื่องเท่านั้นนะครับอันนี้ก็คือเป็นวิธีที่สามที่ดึงเอาพลังทั้งหมดเก็บไว้ในหูฟังแล้วก็ครอบต้องหูฟังแบบชนิดครอบหูด้วย
อืม
นะครับแล้วก็เมื่อใส่เป็นหูฟังพอเปิดเข้าไปปุ๊บมันจะมี กระบวนการภายในของเราทำให้เราเกิดความคิดไอ้ความคิดของเราที่เกิดจินตนาการอันนั้นนะมันจะแปลงเป็นคลื่นพลังงานที่วิ่งในร่างกายของเราแล้วก็เกิดการเยียวยานะครับอาจารย์แก้วการก็ขณะที่ผมผลิตพวกนี้อยู่นะครับคุณก็ทำงานกับคู่กับหมอสมิติเวชหมอพระมงกุฎหมอวิชัยยุทธก็ส่งคนไข้มาเพื่อที่จะเอาใส่หูฟังนี้ไปปรากฏว่าอาจารย์แก้วการนั่งนั่งบันทึกหูฟังเนี่ยสองเดือนนะน้ำหนักลดไปสิบสองกิโล
อืมอืมอืม นิโรก็ได้เพราะว่าเดี๋ยวจะถ่าย ย้อนกลับ อือฮึ
ไม่อดอาหารไม่ออกกำลังกายไม่ต้องกินสมุนไพรไม่ต้องใช้ถั่งเช่า <laughs> คือคือฟังคลื่นอย่างเดียวเนี่ยนะครับร่างกายเปลี่ยนไปแล้ว นะครับอันนี้ก็เป็น